ประโยชน์ของผักผลไม้ ห้า สีช่วยบำรุงสายตา หนึ่ง ผักผลไม้สีแดง มีสารซีแซนทีนที่ช่วยบำรุงสายตาและชะลอจอประสาทตาเสื่อม สารตรงนี้จะทำหน้าที่ป้องกันรังสี ยู วี ที่เป็นอันตรายต่อดวงตา และช่วยปกป้องเซลล์จอประสาทตาของเราไม่ให้ถูกทำลาย พบในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ เช่นสตรอเบอรี่ โกจิเบอร์รี่ และมะเขือเทศค่ะ สอง ผักผลไม้สีเหลืองช่วยลดความเสี่ยงโรคต้อกระจก เพราะมีสารซีแซนทีนและสารต้านอนุมูลอิสระ จะทำหน้าที่ดูดซับแสงส่วนเกิน ป้องกันไม่ให้แสงทำลายเลนตา พบได้ในพริกหยวกเหลือง ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมสูง สาม ผักผลไม้สีเขียวก็ช่วยป้องกันการเกิดต้อกระจก เพราะมีสารลูทีนอยู่มาก พบมากอยู่ในผักใบเขียวต่างๆ เช่น ผักโขม คะน้า ผักบุ้ง เป็นต้น สี่ ผักผลไม้สีม่วง ช่วยยับยั้งปัญหาตามวัยสำหรับผู้สูงอายุ เพราะมีสารแอนโทไซยานิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสารชนิดนี้จะช่วยทำให้ตาไม่พร่ามัวขณะที่สูงวัย ห้า ผักผลไม้สีส้ม ช่วยป้องกันการตาบอดในเวลากลางคืน เพราะมีสารเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ และลูทีน พบได้ในผักสีส้ม เช่น แครอท พริกหยวกส้ม เป็นต้น